สนับสนุนโดย AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ Q
ทำไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปก.พี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ข้าติดตามข่าวที่หน้า Facebook ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม MOU กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืนสู่พื้นแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
ด้านการเกษตรมาฝากคุณผู้ชมกันโดยเฉพาะเทคนิคนวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะที่จะทำให้การเกษตรของคุณนั้นง่ายมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญค่ะให้ตรงตามความต้องการของตลาดลดต้นทุนการผลิตนะคะแต่ว่าจะมีข้อมูลองค์ความรู้อะไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ มังคุดได้ชื่อว่าเป็นราชินีแห่งผลไม้ เกษตรกรผู้ปลูกมังคุดตำบลจอปรอำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง ได้รวมกลุ่มการผลิตมังคุดคุณภาพ และจัดตั้งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มผลไม้คุณภาพเกษตรอินทรีย์จปรเมื่อปี 2561 สมาชิก 340 ราย รวบรวมผลผลิตเพื่อจำหน่าย คัดเกรดคุณภาพเพื่อประมูล มีพ่อค้าทั้งในและต่างจังหวัดมาประมูล โดยพ่อค้ามากกว่า 10 ราย ประมูลเพื่อส่งออกไปยังประเทศจีน เวียดนาม ต่อมาในปี 2563 ได้จัดตั้งเป็นแปลงใหญ่มังคุดตำบลจปรขึ้น ปัจจุบันมีสมาชิก 81 ราย ครอบคลุมพื้นที่ 356 ไร่ จุดเด่นของมังคุดที่นี่ คือมีพื้นที่เหมาะสมทั้งภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และมีการจัดการคุณภาพแบบครบวงจรได้แก่ 1. การผลิตมังคุดตามระบบ GAP กลุ่มจำนวน 69 ราย และกำลังเข้าสู่ระบบเกษตรอินทรีย์ 2. พัฒนาจุดรวบรวมผลผลิตมังคุดเพื่อการประมูล ภายใต้นโยบายตลาดนำการผลิต 3. จุดรวบรวมผลผลิตได้รับมาตรฐาน GMP เพื่อการส่งออก
มังคุดที่นี่ครับเป็นมังคุดในส่วนของการคัดคุณภาพพิเศษนะครับเน้นในเรื่องของการ ลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนในการข้าวของ แปลงใหญ่นะครับจากปกติเนี่ยคือการทำมังคุดของผมเนี่ยคือ อยู่ที่ประมาณสักประมาณ 3,000 บาทเฉลี่ยแล้วนะครับแต่ว่าในปีนี้คือจะลดให้ได้ 20% นะครับ 20% ก็กะให้เหลือ อยู่ประมาณ 2,500 หรือ 2,600 ประมาณนั้นนะครับ ต่อไร่นะครับผลผลิตเนี่ยผมคาดการณ์ว่าจะเพิ่มอยู่เบอร์หนึ่งนะครับจากปกติมันอยู่ประมาณที่ 30-40 ใช่ไหมครับผมมาเพิ่มอยู่ในถึง60%ภายใน 3 ปีพอเข้าโครงการใหม่ในปีแรกนะครับปีที่ 1 ปี 2 ก็ขยับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจาก 600 750 700 ต่อปีครับแต่ตอนนี้ผมว่าถ้าเสร็จโครงการที่ 3 เนี่ยก็ปีที่3เนี่ยก็มาปี6หน้าปีหน้าผมคาดว่าอยู่ประมาณ 800 ถึง 900 ตอนนี้ก็ขึ้นมา 800 แล้วครับ แล้วก็รายได้ของเกษตรกรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ อยู่ร้อยว่าประมาณถึง 70% จากปกติอยู่ที่ประมาณ 40-50% ในส่วนของกลุ่มเนี่ยมันจะมีรูปแบบของการทำ GAP นะครับ GAP เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นรายเดี่ยวแล้วก็อยู่ประมาณที่ 50 ถึง 52 คนนะครับ แต่ในส่วนของที่เป็นอินทรีย์เลยนะครับจะมี 1 รายนะครับแล้วอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยนนะครับปรับเปลี่ยนอีกประมาณสัก 50 กว่าๆและในส่วนที่กำลังกวดสารแล้วกำลังจะได้ใบแล้วอีกประมาณสัก10 ราย 11 รายครับผมกลุ่มแปลงใหญ่ของผมเองเนี่ยมันจะมี GMP นะครับ GMP ลงนะครับที่ได้มาตรฐานการคัดบรรจุเพราะปีนี้ในแนวทางของกลุ่มผมเนี่ย ผมจะทำการส่งออกเองด้วย ซึ่งได้ขอเลข DOA มาแล้วนะครับได้กวดสาร ต่างๆในการทำลงแล้วนะครับ
ภาคใต้มีพื้นที่ปลูกมังคุดประมาณ 240,000 ไร่ ในจำนวนนี้มีการรวมตัวของพี่น้องเกษตรกร ในรูปแปลงใหญ่จำนวน 92 แปลง กรณีของกลุ่มแปลงใหญ่มังคุดวิสาหกิจชุมชนจปร.อำเภอกระบุรีจังหวัดระนอง ถือว่าเป็นต้นแบบของความเข้มแข็งในแง่ของการบริหารจัดการกลุ่มก็สามารถจะรวบรวมผลผลิตของสมาชิก แล้วก็ พี่น้องเกษตรกรคนอื่นๆที่ปลูกมังคุดในเป็นข้างเคียงเนี่ย มาบรรจุแล้วสามารถจะส่งออกไปต่างประเทศได้ซึ่งก็จะเป็นผลดีในแง่ของการช่วยรวบรวมผลผลิตแล้วก็ ช่วยดึงราคาผลผลิตในพื้นที่ นอกจากนี้ในการรวมตัวกันเป็นในรูปแปลงใหญ่ของกลุ่มมังคุดจปร.ที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองเนี่ย ได้พัฒนาคุณภาพ เบื้องต้นเนี่ยที่ได้ข้อมูลมาก็คือกลุ่มนี้เนี่ยมีผลผลิตที่สามารถส่งออกได้ไปต่างประเทศเนี่ยไม่น้อยกว่า60%ซึ่งถือว่าเป็น ความสำเร็จและเป็นต้นแบบของการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ของกลุ่มมังคุดครับ
ติดตามรายการคนไทยหัวใจเกษตรทุกวันนี้ได้ความรู้ทุกวันและต้องบอกเลยว่าติดตามทุกช่วงทุกช่วงมีเรื่องน่าสนใจตอนนี้พักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามในช่วงท้ายรายการค่ะ
อืม ค่ะ